สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าลาวอินเตอร์ครับผม มื้อนี้เว้าหลายอย่างพี่น้อง เบิ่งนี่ครับผม อีหยังกันดีครับผม มันคือครับ มันคือ เห็ดเผาะครับพี่น้อง เห็ดเผาะครับผม 1 ปีมี 1 ครั้งครับผม เพื่อสิได้กินครับผม นี่ 1 กิโล แถวผมอยู่ครับผม 1 กิโล 320 บาทครับผม นี่แหละครับผม เพื่อจะได้กินครับผม ไปซื้อมามื้อนี้แล้วครับผม ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดเองครับผม นี่คือยอดใบผักติ้วนะครับเด้อ ซึ่งเป็นแบบครบสูตรแบบบ้านเฮาเลยครับผม คือแบบได้กินอาหารแบบนี้ครับผม ถือว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดเลยครับผม เพราะว่ามันมี 1 ปีมี 1 ครั้งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเพาะปลูกบ่ได้ครับผม เป๊ปซี่ครับ อันนี้กับเป๊ปซี่กับบ่คือไผครับผม เขาสิใส่แก้วใส่หยัง ผมบ่ใส่ครับผม ตัดขวดเอาเลยครับผม เนี่ย มันต้องจั่งซี้ครับผม ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงหยังตะจากเกียกๆหยังก็บ่ต้องตกใจครับผม ข้างนอกฝนตกอยู่ครับผม ตอนนี้ครับผม ถ้ามันมีเสียงโอนอวยหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆนะครับเด้อ โอเคครับผม มื้อนี้ครับ ลุยครับผม เว้าหลายอย่าให้ห่างครับผม เฮ็ดกินจนเหื่อแตกเลยครับ เพื่อสิได้กินนะครับ มื้อนี้ไปจัดมา 1 กิโลครับผม พอดีเงินเดือนออกอะนะครับ มาพี่น้องมา นี่ครับผม ข้าวเหนียวกับ เฮาต้องปั้น ข้าวเหนียวคือบูดวะ เออ สุดติ่งกระดิ่งแมวแถวนี้ ฮ้อนคอเว้ย นี่อย่าให้เบิ่งครับผมเนาะ นะครับผม อ่อนครับผม แบบเป็นรสชาติแบบกรุบกรับกรุบกรับหอมๆครับผม 1 ปีมี 1 ครั้งพี่น้องเอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่แซ่บครับผม โอ้โห เห็ดเผาะก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มาเด้อครับ มาเด้อ กินกันนะครับ บอกเลยว่าสเต็กสูบอะไรครับผม ใบผักติ้วครับ หอมใบผักติ้วครับสุดยอดหอมๆสมๆคือมันเข้ากันได้ลงตัวเลยครับผม จึง นานๆได้กินทีครับผมถือว่าเป็นอาหารอันโอชะเลยครับผมนี่จะดอกใหญ่ๆครับผม อีพออีแม่นอน อะไรจะแซ่บขนาดนั้น อันนี้ก็ส่วนหน่อยครับผม ในหมอยังบักอะไรอยู่ครับผม1 กิโลมื้อนี้จัดมา1 กิโลครับผมจัดมามื้อนี้ คือแบบ คิดอย่างแห้งอะไรครับผมเห็นอยู่ทางบ้านเขาไปหาเห็ด นี่ครับผม บอกเลยว่าสุดๆครับผมนี่ครับผม เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะนะครับผม อันนี้คือเห็ดเผาะที่เรากินได้นะครับผมเห็ดเผาะที่กินไม่ได้ก็คือเห็ดเผาะเซินยิ้มนะครับผม นี่ครับ ทั้งหิวทั้งเมื่อยครับผมทั้งแสบ เป็นอาหารที่สุดยอดครับผมโอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสำหรับที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามกดกระดิ่งนำเลยครับแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ